สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูผลไม้พื้นถิ่นของภาคใต้นะครับ จะเป็นต้นอะไรมาดูกันนะครับ
อันนี้คือต้นลังแขนะครับ เป็นผลไม้ของภาคใต้
นี่คือลักษณะของผลลังแขนะครับ ชาวบ้านมักนิยมปลูกในพื้นที่ป่าเขานะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาที่ภูเขาสันกลาคีรีนะครับ ของพื้นที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ อันนี้ผลที่อยู่ในลำต้นนะครับ สดๆเลยนะครับ ผลสุกก็จะเป็นสีส้มๆนะครับ เนื้อข้างในก็ลักษณะจะคล้ายกับมะไฟหรือว่ามังคุดนะครับ มันจะเป็นพูๆนะครับ รสชาติก็จะหวานๆอมเปรี้ยวนะครับ จะออกผลประมาณเดือนกรกฎาถึงสิงหานะครับ พร้อมๆกับทุเรียนครับ ช่วงฤดูผลไม้ก็จะออกพร้อมๆกันนะครับ สวยงามนะครับ มาดูลักษณะเนื้อกันนะครับ เนื้อจะเป็นสีขาวนะครับ ผลสุก เปลือกจะหนาหน่อยนะครับ แต่ราคาดีนะครับ ผลไม้ชนิดนี้นะครับ เนื่องจากมีไม่มากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ